เผลอแป๊บเดียว น้องมินมิน ลูกสาวสุดหวงของหนึ่งจักรวาล สวยมาก โตเป็นสาวสะพรั่งทำเอาแฟนๆ และชาวเน็ตหลายคนถึงกับอุทานด้วยความตกใจและชื่นชม เมื่อได้เห็นภาพล่าสุดของน้องมินมินลูกสาวสุดที่รักของศิลปิน และนักแต่งเพลงชื่อดัง หนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมที่ดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปเร็วจนน่าเหลือเชื่อเพราะจากเด็กหญิงตัวน้อยวันนั้นวันนี้เติบโตเป็นสาวสวยสะพรั่งออร่าเปล่งประกายจนหลายคนจับตามอง เป็นที่ทราบกันดีว่าหนึ่งจักรวาลนั้นรักและห่วงลูกสาวคนนี้มาก มักจะเห็นภาพความผูกพันอันอบอุ่นของพ่อลูกผ่านสื่อต่างๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักในชีวิตประจำวันหรือภาพเบื้องหลังการทำงาน ที่น้องมินมินมักจะตามไปให้กำลังใจคุณพ่ออยู่เสมอ ล่าสุดเมื่อได้เห็นภาพปัจจุบันของน้องมินมินหลายคนต่างก็เซอร์ไพรส์กับความสวยที่ฉายแววออกมาอย่างชัดเจน ดวงตากลมโตที่เคยสดใสในวัยเด็กนั้น เติบโตขึ้นพร้อมกับแววที่เต็มไปด้วยเสน่ห์รูปร่างที่ดูสูงโปร่งขึ้นและรอยยิ้มที่สดใสทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวย และพัฒนาการที่น่าทึ่งของเธอ แม้ว่าน้องมินมินจะยังอยู่ในวัยเรียนแต่ความสวย และความน่ารักของเธอก็เป็นที่ประจักษ์ จนหลายคนอดไม่ได้ที่จะคาดการณ์ว่า ในอนาคตเธออาจจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณพ่อก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเติบโตขึ้นของน้องมินมินภายใต้ความรักและการดูแลเอาใจใส่ ของคุณพ่อหนึ่งจักรวาลที่คอยสนับสนุนและผลักดันให้ลูกสาวคนเก่งคนนี้ เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพและมีความสุข การเปลี่ยนแปลงจากเด็กหญิงตัวน้อยสู่วัยสาวของน้องมินมิน จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าติดตาม และเป็นภาพที่ทำให้หลายคนยิ้มตามไปกับความรัก และความผูกพันของครอบครัวเสาธงยุติธรรม